สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเซกุ๊กไก่นะคะ จะพาชมนะคะ รถรุ่น 4 ประตูยกสูงนะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ เป็นรุ่น 4 ประตูเกรด L นะคะ พร้อมโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ เป็นโปรล้อเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจล้อเดิมๆหล่อๆแบบนี้ทักมาได้เลยค่ะ
4 ประตูยกสูงเกรด L นะคะ วันนี้เรามาชมในรุ่นของเกียร์ออโต้ค่ะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ สีที่เราชมอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสีเทา L Boot ค่ะ แล้วก็จะมีสีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวมุกนะคะ สีเทา L Boot นะคะ จะอยู่ที่ราคา 924,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ ก็จะอยู่ที่ 931,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 163 แรงม้านะคะ 400 นิวตันเมตรค่ะ 4 สูบ 16 วาล์วค่ะ รุ่นนี้ใช้เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ รองรับ B20 แล้วค่ะ ความจุถังน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ที่ 76 ลิตรค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบ LED Projector แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ รุ่นนี้จะมีกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ มือจับจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เวลาใช้งานทำความสะอาดก็ง่ายค่ะ มาพร้อมกันสาดข้างนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราแถมให้นะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกฟิล์มได้ค่ะ เรามาดูช่วงท้ายรถกันบ้างนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วนะคะ ส่องสว่างเวลาที่เราใช้งานนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังขณะถอยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ รุ่นนี้จะมีกุญแจรีโมทให้แล้วนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ เวลาเราใช้งานนะคะ เราจะมีด้วยกัน 2 ดอกนะคะ เวลาใช้งานก็ให้สลับกันใช้งานนะคะ เพราะว่าอายุการใช้งานมันเท่ากันนะคะเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นหน้าจอ Android นะคะ 8 นิ้วค่ะ รองรับ Android Auto นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay เรียบร้อยค่ะ มาพร้อมนะคะ ระบบป้องกันนะคะ เวลาที่เราออกตัวนะคะ เราจะมีระบบป้องกันหลายแบบเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบออกตัวทางลาดชันนะคะ ขึ้นเนินลงเนินนะคะ มือจับภายในก็จะเป็นแบบสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มาด้วยเบาะผ้าค่ะ พวงมาลัยยูริเทนนะคะ ปรับระดับ 4 ทิศทางนะคะ สูงต่ำเข้าออกค่ะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีที่วางของอเนกประสงค์นะคะ ตัวปรับระดับกระจกนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียมนะคะ ปุ่มป้องกันนะคะ เป็นปุ่มล็อกเด็กนะคะ เวลาที่เรามีเด็กๆนะคะ อยู่ในรถนะคะ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้ไม่ให้เขาเปิดประตูรถเองนะคะ นี่นะคะ เอาขึ้นนะคะ เอาลงนะคะ เวลาที่เรามีเด็กๆอยู่นะคะ ภายในกว้างมากนะคะนี่นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีแผ่นกรองอากาศปรับอากาศนะคะ PM 2.5 แล้วนะคะ เบาะด้านหลังนะคะเราก็สามารถปรับลงมาได้นะคะเผื่อว่าเรามีเก็บสัมภาระต่างๆนะคะแล้วก็อุปกรณ์ประจำรถนะคะพวกแม่แรงนะคะก็จะอยู่ด้านหลังตรงเบาะผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ ส่วนเบาะตรงด้านล่างนะคะก็สามารถพับเก็บขึ้นได้นะคะแล้วเราก็จะมีช่องนะคะเหมือนแบบว่าเราใส่ของได้อีก2ช่องนะคะพับได้เหมือนกันทั้งหมด2ข้างเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะออกได้ทุกพื้นที่ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะเรามีบริการเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะแล้วก็มีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงบ้านค่ะ
ได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็ออกได้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดค่ะ อย่างเช่นลูกค้าทำอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ หรือนะคะจะเป็นอาชีพค้าขายนะคะ ก็จะมีเช่นกันค่ะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็บิลซื้อของขายของนะคะ หรือว่าถ้าเช่าที่หน้าร้านขายนะคะ ก็ใช้บิลเช่าที่ด้วยนะคะแล้วก็นะคะถ้าลูกค้านะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านด้วยค่ะ สนใจโปรโมชั่นรุ่นไหนนะคะ เรามีโปรโมชั่นทุกรุ่นเลยค่ะ สนใจโทร 0640953656 นะคะ เซลล์กุ๊กไก่ยินดีให้บริการค่ะ